พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป 5 ศิลปะ สาระดนตรี
องค์ประกอบดนตรี ดนตรีจะมีความไพเราะได้นั้น จะต้องประกอบด้วยองค์ประกอบดังนี้ 1. จังหวะ จังหวะคือ การเคลื่อนไหวของทำนองเพลง ที่กำหนดความช้าเร็วของบทเพลง เช่น เพลงจังหวะช้า เพลงจังหวะเร็ว การบรรเลงดนตรี หรือการขับร้องเพลง จึงต้องมีจังหวะเป็นตัวกำกับ เพื่อให้ดนตรีหรือบทเพลงนั้นมีความไพเราะ 2. เสียง เสียงคือการนำเสียงมาเรียบเรียงให้เกิดความไพเราะ เสียงดนตรีนั้นเกิดจากเสียงของเครื่องดนตรี และเสียงร้องเพลงของมนุษย์ เสียงเหล่านี้จะเกิดความไพเราะน่าฟังมากเพียงใด ขึ้นอยู่กับศิลปินและผู้เรียบเรียงดนตรี 3. ทำนอง ทำนองคือเสียงสูงต่ำ เสียงสั้นยาว เสียงทุ้มแหลม นำมาเรียบเรียงเป็นทำนอง มีลักษณะแตกต่างกันออกไป ทำนองเพลงจะมีลักษณะแบบใดนั้น ขึ้นอยู่กับผู้ประพันธ์เพลงว่าจะให้เพลงมีทำนองแบบใด เช่นทำนองเพลงที่ฟังแล้วรู้สึกเศร้า หดหู่ เร้าใจ 4. พื้นผิวของเสียง พื้นผิวของเสียงคือ ลักษณะหรือรูปแบบของเสียงที่มีการนำเสียงมาบรรเลงพร้อมกัน หรือบรรเลงซ้อนกัน ซึ่งอาจมีแนวหลายแนว ขึ้นอยู่กับการประพันธ์เพลง 5. สีสันของเสียง สีสันของเสียงคือ คุณลักษณะของเสียงที่เกิดขึ้นมาจากแหล่งกำเนิดเสียงที่แตกต่างกัน ทำให้ลักษณะทางดนตรีแตกต่างกัน ความแตกต่างของสีสันของเสียงทางดนตรีนั้น ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการ เช่น วิธีการบรรเลง วัสดุที่ใช้ทำเครื่องดนตรี รูปทรงของเครื่องดนตรี 6. คีตลักษณ์ คีตลักษณ์คือ รูปแบบของบทเพลงที่รวบรวมจังหวะ เสียง ทำนอง พื้นผิวของเสียง และสีสันของเสียง ให้ดำเนินไปในทิศทางเดียวกัน ทำให้บทเพลงมีรูปแบบแตกต่างกันออกไป